เราก็จะพบกับการทำซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะครับขั้นตอนแรกครับตักเนยใส่ลงไปในหม้อนะฮะใช้ความร้อนปานกลางนะครับ นี่เป็นทรัฟเฟิลบดอย่างดีลักษณะที่ดีคือหอมสีนวลเนียนและมีความอร่อยนะครับ นมสดนิดหนึ่งนะครับผม ครีมสดลงไปนะครับ แล้วเราเติมน้ำซอสเนื้อสำเร็จนะครับผมเหมาะสำหรับใช้กับสเต็กเนื้อ แล้วที่สำคัญที่สุดเราจะเติม truffle oil นะครับตัว truffle oil นี่จะหอมมากนะครับเพิ่มกลิ่น ต่อไปเราก็จะมาทำตัว mashed pumpkin นะครับ ผงมันฝรั่งครับผมค่อยๆคนนะครับ ดับไฟนะครับเติมเกลือนิดนึง ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่ครีมนะครับ น้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลอีกนิดหน่อยเพิ่มความอร่อยและหอมยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะผัดผักนะครับสำหรับกินกับสเต็กเนื้อของเรานะครับผม นะครับเราจะมีสีสันหลายๆสีเพื่อความสวยงามนะครับในการแต่งจานของเรา ครับผมขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะทอดสเต็กให้ดูนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ของพลามีดวันนี้เป็นเนื้อสันแหลมหรือเนื้อริบอายนะครับผมรสชาติเข้มข้นเนื้อแน่นนุ่มและหอมไขมันนะครับ เราควรจะหมักทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะผมจะใส่เครื่องเทศลงไปด้วยนะครับเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มกลิ่นให้กับเนื้อ ผมจะเติมเนยลงไปนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับริบอายสเต็กนะครับกับซอสเห็ดทรัฟเฟิลลองไปทำดูกันครับ